ผมว่างานหลังเนี้ยสวยนะครับในมุมมองของผมนะสวยระดับหนึ่งเลยสีฝ้าระแนงเนี่ยเป็นสีที่ท่านเจ้าของบ้านเลือกมาผมดูก่อนอ่าใช่ไม่ใช่สีบริษัทท่านเจ้าของบ้านเลือกมานะครับสีมันจะ drop กว่าบริษัทนิดนึงแต่ถ้าใครชอบโทนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถามเบอร์สีท่านเจ้าของบ้านให้เนาะอันนี้นะครับเป็นการขึ้นไม้ระแนงที่ไม่มีรอยต่อไม่มีหัวน็อตเนาะเราทำการยิงน็อตเสร็จเราโป๊เก็บขัดรอยเสร็จจากนั้นนะรอยต่อระหว่างไม้อะนะครับบางทีมันขัดแล้วมันไม่เนียนเราก็ใส่มอบนะครับสังเกตนะมีไม้มอบตรงกลางวิ่งเลยนะครับตรงนี้มันคือไม้ที่เอามาชนกันเราเก็บงานเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอบรอบด้านนี่มอบรอบด้านบางทีเนี่ยขอบเหล็กกับขอบไม้เนี่ยมันไม่มันไม่ชนกันยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปรับงานที่มีหน้างานที่มันมีความลึกเช่นแบบห้าเมตรอ่ะโอเคหลังนี้สี่เมตรเก้าสิบอย่างเงี้ยไม้ระแนงหน้าสามเนี่ยขนาดเจ็ดเซนครึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ลงตัวเป๊ะๆหรอกเจ็ดเซนครึ่งนะครับบางทีแปดเซนเก้าเซนว่าไปเราก็ต้องใส่มอบนี่ใส่มอบเพื่อที่จะเก็บงานรอบด้านอ่ะตากล้องมาดูใกล้มอบนิดนึง นี่มอบรอบด้านนะครับอ่านี่เลยมอบรอบด้าน อ่ะประมาณนี้นี่คือมอบในการเก็บงานฝ้าระแนงเวลางานออกมามันก็จะดูสวยดูดีเนาะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเวนิวโฟลติวานนท์รังสิตหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับจะพามาดูงานไวนิลฝ้าระแนงนะครับเป็นงานหลังคาเป็นงานโชว์หน้าบ้านแบบนี้เลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสีฝ้าระแนงของเราเนี่ยเรามีพื้นฐานอยู่สามสีนั่นก็คือสีขาวสีไม้สักแล้วก็สีไม้สักทองแต่ถ้าใครอยากได้สีอื่นๆที่แปลกตาออกไปคุณสามารถซื้อสีมาให้เราเราทาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ต้องบอกก่อนว่าสีไม้ระแนงจะเป็นสีน้ำนะครับอย่าไปซื้อสีน้ำมันมาทามันทาไม่ได้นะครับอ่ะโอเคหมู่บ้านนี้คุณผู้ชมเป็นหมู่บ้านของ เอส ซี Asset นะครับแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการที่แบบเป็นเวิร์กของ เอส ซี Asset หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเวนิวโฟล วีคอมพาวเวนิวธรรมดาอเวนิวอะไรสักอย่างนี่แหละจะอยู่ในเครือหมดเลยบางกอกบูรวาดนะครับจะอยู่ในเวิร์กนี้หมดเลยซึ่งเราเนี่ยมาทำงานในเวิร์กนี้หลายโครงการแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยได้มาถ่ายเพราะว่ามันไกลจากออฟฟิศส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บางทีนัดคิวลูกค้าจะค่อนข้างยากนะครับส่วนมากบ้านที่ได้มาถ่ายเนาะก็จะเป็นบ้านที่แบบเอ่อเพิ่งเสร็จมันหมาดหรือว่าเสร็จไปสักพักหนึ่งลูกค้ายังไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับงานหลังนี้คุณผู้ชมช่างกำลังต้องบอกว่าถ้าเจ้าของบ้านกำลังให้ช่าง built-in built-in ภายในบ้านอยู่นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความถนัดของช่างด้วยและจะมาพูดและจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่า บางทีคุณจ้างเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดอะข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไร เดี๋ยวเรารับชมฟังกันท้ายคลิปนะครับ ทีนี้งานหลังคานี่คุณผู้ชมเป็นงานหลังคาไวนิลฝ้าระแนงนะ เป็นเหล็กหกคูณสองด้านบนสี่คูณสองด้านล่างเหมือนเดิม เหมือนกันทุกหลังเลยนะครับ ถ่ายไปแล้วหลายคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูแบบเขาเรียกว่ามาดู observe งานมาดูรีวิวนิดนึงนะครับ แต่ว่า detail ไม่ได้ขอพูดเยอะแต่แต่ว่าจะพูดเกี่ยวกับ แนวความคิดหลักคิดแล้วกันนะครับ หลังคาหลังนี้คุณผู้ชม ผมว่างานหลังนี้สวยนะครับในมุมมองผมนะสวยระดับหนึ่งเลยสีฝ้าระแนงเนี่ยเป็นสีที่ท่านเจ้าของบ้านเลือกมา ผมดูก่อนอ่าใช่ไม่ใช่สีบริษัทท่านเจ้าของบ้านเลือกมานะครับสีมันจะ drop กว่าบริษัทนิดนึงแต่ถ้าใครชอบโทนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถามเบอร์สีท่านเจ้าของบ้านให้เนาะอันนี้นะครับเป็นการขึ้นไม้ระแนงที่ไม่มีรอยต่อไม่มีหัวน็อตเนาะเราทำการยิงน็อตเสร็จเราโป๊เก็บขัดรอยเสร็จจากนั้นนะรอยต่อระหว่างไม้อะนะครับบางทีมันขัดแล้วมันไม่เนียนเราก็ใส่มอบนะครับสังเกตนะมีไม้มอบตรงกลางวิ่งเลยนะครับตรงนี้มันคือไม้ที่เอามาชนกันเราเก็บงานเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอบรอบด้านนี่มอบรอบด้านบางทีเนี่ยขอบเหล็กกับขอบไม้เนี่ยมันไม่มันไม่ชนกันยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปรับงานที่มีหน้างานที่มันมีความลึกเช่นแบบห้าเมตรอ่ะโอเคหลังนี้สี่เมตรเก้าสิบอย่างเงี้ยไม้ระแนงหน้าสามเนี่ยขนาดเจ็ดเซนครึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ลงตัวเป๊ะๆหรอกเจ็ดเซนครึ่งนะครับบางทีแปดเซนเก้าเซนว่าไปเราก็ต้องใส่มอบนี่ใส่มอบเพื่อที่จะเก็บงานรอบด้านอ่ะตากล้องมาดูใกล้มอบนิดนึง นี่มอบรอบด้านนะครับอ่านี่เลยมอบรอบด้าน อ่ะประมาณนี้นี่คือมอบในการเก็บงานฝ้าระแนงเวลางานออกมามันก็จะดูสวยดูดีเนาะด้านหลังผมตรงนี้เขาเรียกว่าเสาแผงนะครับไปพูดแล้วหลายครั้งตรงนี้ใช้เป็นสอง สี่เขาเรียกว่าสี่คูณสอง สองเส้นข้างนอกนะครับขนาดประมาณฝ่ามือผมนี่แหละเนาะตรงนี้เหล็กนิ้วคูณนิ้วห้าเส้นสี่คูณสองทำเป็นคานบนล่างนะครับเป็นช่องเปิดตรงนี้เนาะอันนี้คือดีไซน์มาตรฐานของบริษัททำไปแล้วหลายหลังหลายงานแต่ก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคลูกค้าชอบนะครับปัจจุบันก็ยังมีคนทำแบบเราหลายเขาเรียกว่าหลายเจ้าเนาะอันนี้ก็ไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรเอาไปทำตามได้เลยนะครับเสาแผงข้างหน้าสองคู่นะครับท่อระบายรางน้ำเป็น พี วี ซี ทาด้วยสีดำด้านอันนี้ ที โอ เอ เอฟ แปดแปดแปด นะครับเป็นสีน้ำมันไปดูได้เป็นสีดำด้านนะไปบอกร้านขายสีเขารู้จักนะครับเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามาจากคุณโบ๊ทสาโรจน์ใช่ไหม <laughs> มีคนมาแซวด้วยบอกอ๋อใช่ครับเบอร์นี้เลยอะไรประมาณนี้นะอ่ะต่อมาตรงนี้เป็นลักษณะตัว L คุณผู้ชมตัว L โดยส่วนมากแล้วจะยื่นออกมาเนี่ยนะครับเนาะให้มันมีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้บางท่านก็ยื่นออกมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตัวบ้านถึงรั้วบางท่านก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วแต่ความชอบแล้วกันแต่ถ้ายื่นออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทำให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าสวยกว่านะครับอ่ะตรงๆเลยคุณผู้ชมตรงนี้เป็นไม้ระแนงแล้วก็ตรงนี้เป็นแขนค้ำแผงคุณผู้ชมนะแขนค้ำแผงกับไม้ระแนงเนี่ยเราทำการทำไม้ระแนงเนี่ยที่หลังเนาะปิดแขนค้ำแผงปิดรอยต่อก็ตรงนี้ก็เก็บงานค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่เราก็เก็บได้เนาะอ่ะต่อมาตรงนี้เป็นเหมือนกันใส่มอบเหมือนกันไม้ระแนงเหมือนกันเนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นแขนค้ำแผงนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นตัว L นะครับยื่นออกมาจากตัวบ้านสอง step นะ step แรกก็คือ step ที่ drop เข้าไป ตรงเนี้ยมี terrace ตัวบ้านที่เป็นปูนแต่ตรงนี้ไม่มีตรงนี้เราก็ต้องทำสุดตัวบ้านเลยดังนั้นเวลาเราการอ่าเวลามาสำรวจหน้างานนะครับผมจะทำการสำรวจหน้างานก็คือ Terrace ตรงนี้หนึ่งชิ้นนะครับเพราะว่ามันกว้างกว้างยาวเท่านี้ไงแต่นี้ต้องอีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นแบบว่าลึกเท่านี้กว้างยาวเท่านี้ตรงนี้แหละวิธีการคิดที่ผมกำลังจะพูดเนาะก็คือเราคิดเป็นพื้นที่ต่อตารางเมตรยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ยืดออกมาหนึ่งเมตรนะครับกว้างกว้างสุดแค่ตรงนี้เนาะสุดแค่ตรงนี้ยังไม่ได้ยุบเข้าไปเนาะสุดแค่ตรงนี้กว้างห้าเมตรก็เอาห้าคูณหนึ่งเมตรตรงนี้ก็ห้าตารางเมตรสมมติว่าตรงนี้ลึกอยู่สองเมตรแต่กว้างแค่สามเมตรก็สอง สาม หกตรงนี้ก็หกตารางเมตรก็เอาตารางเมตรของอันนี้กับอันนี้มาบวกกันแล้วก็รวมรวมเสร็จก็มาคูณราคาต่อตารางเมตรของหลังคาไวนิลฝ้าระแนงอันนี้วิธีการคิดเลยคุณผู้ชมง่ายไหมอ่ะห้าบวกหกสมมุติตรงนี้มีขยักอีกขยักหนึ่งนะครับขยักอีกขยักหนึ่งตรงนี้เราใส่สันตะเข้เหล็กสีดำตรงนี้เราก็ต้องมาสำรวจหน้างานก็คือมาวัดงานก็คือความกว้างตรงนี้ประมาณประมาณเมตรห้าสิบยาวไปหกเมตรอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งก็เอาสามชิ้นมาบวกกันหรือถ้าจะเอาบวกกันให้แบบเป๊ะๆก็โรงรถด้วยนี่โรงรถก็อีกชิ้นหนึ่งถ้าโรงรถกว้างหกเมตรลึกหกเมตรก็หก หก สาม หก สาม หกบวกเท่าไหร่บวกสามบวกห้าบวกหกอะไรประมาณนี้คุณก็บวกกันไปแล้วก็รวมได้สมมติรวมได้หกสิบตารางเมตรคุณก็เอาหกสิบมาคูณราคาต่อหน่วยนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะไม่ยากทีนี้ในการที่จะทำหลังคาประเภทนี้คุณผู้ชม บางเขาเรียกว่าบางเจ้าบางผู้รับเหมาบางบริษัทนะครับเขาเนี่ยทำแต่หลังคาอย่างเดียวเนาะก็คือเอาง่ายๆเลยเขารับแต่งานหลังคาอย่างเดียวเพราะว่างานหลังคาอย่างเดียวเนี่ยเป็นงานที่จบง่ายสบายนะครับก็คือ จบไวจบง่ายทำง่ายจบเร็วนะครับบางบริษัทจึงไม่รับเทพื้นไม่รับทำเสาเข็มไม่รับทำอย่างอื่นเลยรับทำแต่หลังคาเน้นจำนวน volume เยอะๆนะครับคือเอาง่ายๆเลยเสร็จไวจบไวเสร็จไวไปต่อเสร็จไวไปต่อ สองสาม วันห้าวันหกวันเสร็จเจ็ดวันเสร็จนะครับแต่ถ้าเจ้าของบ้านบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะทำหลังคาอย่างเดียวก็คืออยากจะนี่เลยอยากจะเทพื้นด้วยอ่ะตรงนี้เทพื้นเทปูนนะครับตรงนี้ก็เทปูนด้วยอ่ะสมมุตินะเทปูนด้วยเนาะสมมุติว่ามีไม้ระแนงตรงนี้ด้วยปูกระเบื้องด้วยอะไรประมาณนี้นะครับมีการปูกระเบื้องพื้นนู่นนี่นั่นด้วย ก็อยากจะจ้างบริษัทเดียวให้จบไปเลยนะครับแบบนี้ก็มีเหมือนกันซึ่งเราเนี่ยรับทำครบทุกอย่างจบในที่เดียวนะครับเราไม่เลือกที่จะรับงานที่แบบจบง่ายๆได้เงินไวๆเราก็เลือกที่จะอยาก support ลูกค้าเพราะลูกค้าบางท่านคุณผู้ชมเขาเนี่ยไม่ได้แค่อยากทำหลังคาหรอกเขาอยากจะทำพื้นด้วยอยากจะปูกระเบื้องด้วยอยากจะทำงานห้องครัวหลังบ้านด้วยนะครับซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยคุณลูกค้าก็ต้องไปจ้างช่างรับเหมาหลายๆชุดเพิ่มความเสี่ยงนะครับเพิ่มความเครียดเพิ่มพลังงานในการที่จะไปคุยกับคนนี้ทีคนนี้ทีมันไม่ได้คุยแค่ตอนจ่ายตังค์อย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะครับ ตอนเซ็นสัญญาก็ต้องคุยกันคุยกันตอนทำงานก็ต้องคุยกันเช่นใครจะเข้าก่อนใครจะเข้าหลัง วันนี้ห้ามเข้าอีกสามวันเข้าได้ ขอเวลาอีกเจ็ดวัน คนที่รอก็รอไป คนที่ทำก็ทำไป ส่วนคนที่ทำช้า คนที่รอก็รอไปอีก คนที่ทำเร็ว คนที่รอยังไม่ถึงคิว ท่านเจ้าของบ้านก็เสียเวลาอีก ระหว่างรอช่างสับเปลี่ยน เอาชุดพื้น เอาชุดเสาเข็ม เอาชุดเทพื้น เอาชุดหลังคา ปวดหัว ปวดหัว ซึ่งผมเนี่ยเคยเจอแล้ว ท่านเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า เนี่ยจ้างบริษัทหนึ่งเขารับแต่หลังคาอย่างเดียวเขาไม่รับงานอื่นเลยเขารับหลังคาอย่างเดียวนะ แล้วเขาก็ มาจ้างสอแสงทองเนี่ยลงเสาเข็มเทพื้นปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็โอเคเราทำงานกับคนอื่นได้ แต่เราไกด์งานง่าย ๆ ว่า พี่ผมลงเสาเข็มก่อนละกันแล้วเดี๋ยวผมจบงานพื้นแล้วพี่ค่อยมาทำหลังคาเออแล้วพี่ก็ทำให้มันเสร็จเลยแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาจบงานกระเบื้องจบงานห้องครัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็ยุ่งยากมาก นัดกันไปนัดกันมา ซึ่งเราอ่ะก็ standby ของเราส่วนหนึ่ง เราก็ต้องไปนัดทีมช่างของเราอีกส่วนหนึ่งทีมช่างของเราจะให้นอนอยู่บ้านพัก สิบ วัน แล้วก็ไม่มีงานก็ไม่ได้เราก็ต้องเอาช่างเนี่ยไปใส่อีกหน้างานหนึ่งดังนั้นเพิ่มโอกาสเสี่ยงอีกหน้างานหนึ่งที่จะเสร็จล่าช้าแล้วก็มาหน้างานนี้อะไรประมาณนี้แต่วันนั้นท่านเจ้าของบ้านเข้าใจเป็นอย่างดี แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ช่างที่ทำหลังคาอย่างเดียวเนี่ยอันนั้นก็เป็นงานมากๆก็คือจบตรงเวลาเป๊ะๆหมด เราก็เป๊ะๆหมดทุกอย่างก็ happy แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันไม่เป๊ะขึ้นมา คนที่งานเข้าคือท่านเจ้าของบ้าน แล้วก็ช่างแล้วก็บริษัทเรานี่แหละนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเป็นวิทยาทาน ดังนั้นอย่างหน้างานนี้เราได้งานหลังบ้านมาด้วยนะ มีงานหลังคาหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน แต่หลังบ้านเนี่ยไม่มีฝ้าระแนง เป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมง่ายๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งต้องบอกว่าหน้างานเนี้ยนะครับที่ผมอยากมาอธิบายว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเอ่อต้องมีช่างหลาย ๆ ชุดอะไรประมาณนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีบางบริษัทและก็มีบางบริษัท และก็มีบางบริษัทอีกหลายบริษัทที่มีความสามารถเกินจริง เกินจริงคืออะไร ก็คือรับลงเสาเข็มเทพื้นปูกระเบื้องสร้างบ้านน็อกดาวน์ทำหลังคาโรงรถทำห้องครัว รวมไปถึงทำ built-in เฟอร์นิเจอร์ในบ้านด้วย เออเอาเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ก็ได้ built-in ก็ได้ฉันทำได้หมดแหละ ฉันแบบทำได้หมดทุกอย่าง จริง ๆ แล้วคุณต้องไปเช็คประวัติดีๆว่าเขามีผลงานการันตีกี่งานบริษัทเขาถนัดงานอะไรจริง ๆ นะครับ เพราะบางทีเขาก็ตัดให้ผู้รับเหมาชุดอื่นต่อ บางทีคุณก็เหนื่อยไปตามผู้รับเหมาชุดนั้นชุดนี้ บางทีคุณก็ตามกับเขาก็ยากอะไรประมาณนี้ ผมแนะนำว่าให้คุณเลือกบริษัทที่เฉพาะทางส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำได้เกือบทุกอย่างส่วนหนึ่ง เนาะอันดับแรกคือเฉพาะทางก่อนนะครับ อย่างอย่างเราเนี่ยเราเทพื้น อ่ะลงเสาเข็มเทพื้นปูกระเบื้องทำห้องครัวทำหลังคาโรงรถหลังคาหน้าบ้านอะไรพวกนี้เราทำได้หมดถ้าเป็นงานต่อเติม แต่ถ้าเป็นงาน built-in ผมทำได้ บ้านผมอะผมทำเอง ผมจ้างช่างเองสั่งวัสดุเองมีทีมงานเอง แต่สุดท้ายผมเลือกได้แค่ปีละหนึ่งหลัง ทุกวันนี้ทำปีละหนึ่งหลังไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกินนี้เมื่อไหร่ผมจะต้องตัดงานให้บริษัทอื่น ซึ่งมันไม่ดีผมก็ไม่ทำและต้องบอกว่าเราเคยโดนวิจารณ์ว่าเราเนี่ยเป็นนายหน้ารับงานแล้วส่งให้กับบริษัทอื่นจริงๆไม่ใช่นะฮะเราทำเอง ผมเป็นโมเดลแบบธุรกิจบริษัทมหาชน ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี เอส นะครับแสนสิริพฤกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อมานะครับผมก็พยายามไปดูหลักคิดเขาไปดูวิธีการบริหารงานเขานะครับส่วนมากปัจจุบันเขาจ้างช่างเนี่ยเป็น outsource มา sub แต่ควบคุมด้วยวิศวกรสถาปนิกควบคุมด้วยแบบและมาตรฐาน ซึ่งบริษัทผมก็เป็นนโยบายประมาณนี้ แต่ช่างของบริษัทเราก็มีหลายสิบคนนะครับซึ่งเราก็เอาหัวกะทิต่างๆ คอยไป reject งาน recheck งานตรวจ defect อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่บางบริษัทเนาะแต่เราแต่ผมพูดเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้มีการที่จะรับงานแล้วก็เอาไปส่งให้กับบริษัทอื่นนะครับเราทำเองตั้งแต่เสาเข็มนู่นนี่นั่น แต่เราเลือกช่างที่เฉพาะทางมาทำงาน วางงานเป็นระบบนะไม่ใช่ผมตัดให้ช่างชุดหนึ่งให้ลงเสาเข็มให้ด้วยให้ทำอะไรให้ด้วยจนจบอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการบริหารงานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ที่พูดมาคลิปนี้ไม่ได้ดราม่านะครับแต่อยากให้ความรู้แล้วก็รู้ไปลึกๆเลยว่าบริษัทรับเหมาแต่แต่ละบริษัทเนี่ยเขามีการบริหารจัดการกันยังไงนะครับให้ท่านเจ้าของบ้านได้รู้ด้วยให้ ผู้รับเหมาบางท่านได้รู้ด้วยเป็นความรู้ด้วยนะครับผมยังเจอบางบริษัทนะครับที่รับเป็นนายหน้าเนี่ยเจอเยอะเหมือนกัน รับมาแล้วก็ส่งต่อไปเลย ส่งแม้กระทั่งกระดาษนะครับสัญญาเนี่ยส่งไปเลยแล้วกินส่วนต่างอย่างเงี้ยก็มี หรือจะเป็นการรับงานมา แต่ตัวเองเอาไว้ทำบางส่วนอีกบางส่วนตัดให้ชุดอื่นก็มีนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับอยากให้เชื่อมั่นเชื่อถือบริษัทที่มีผลงานมายาวนาน เปิดมายาวนาน มีทุนจดทะเบียนบริษัทนะครับอย่างเรานี่หลักสิบล้านบาท อันนี้ขอโม้นิดนึงนะครับขออนุญาตจริงๆ แต่ไปเช็คได้นะครับทีนี้ต่อมา เมื่อคุณเช็คประวัติบริษัทเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณยังต้องไปดูอีกนะว่า detail เนื้อหาที่เขาให้กับคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นสเปคอ่ะเหล็กใช้ขนาดเท่าไหร่ เหล็กพื้นหนาเท่าไหร่ เหล็กกล่องหนาเท่าไหร่นะครับใช้อิฐมวลเบา ใช้ปูนกาวหรือเปล่า ใช้สายไฟร้อยเฟกไหมอะไรประมาณนี้ดูตรงนี้ด้วย และสุดท้ายดูการรับประกันด้วยนะครับการรับประกันหลังการขายของเรารับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปีเต็ม สามารถแจ้งได้ที่ เอส ที Care เป็นแผนกดูแลคุณลูกค้าหลังการขายโดยเฉพาะเลย เราไม่เอาแบบเอาเซลล์มาดูแลลูกค้าไม่ใช่ เราตั้งแผนกเลยดูแลไปเลยหลังการขายดูแลเรื่องนี้อย่างเดียวดูแลให้ดีที่สุด ประเมิน เค พี ไอ ให้ผ่านอะไรประมาณนี้นะครับเรารับประกัน หนึ่ง ปี แต่ไปเจอบางบริษัทรับประกัน ยี่สิบ ปี สิบ ปีนะฮะรับประกันพวกนี้ปัญหามันจะเกิดอยู่ สอง อย่างคือ หนึ่ง ถ้ามันเสียหายจริงคุณจะต้องรับประกันจริง คุณอาจจะต้องมารับประกันนะครับสองคนรับประกันเขาจะรับประกัน สิบ ปีจริง ๆ หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องต้องดูให้ดีๆด้วยนะครับหรือเขารับประกันหรือเขาโฆษณาเพื่อที่อยากได้งาน อันนี้ก็ต้องคิดให้ดีๆ หรือแม้กระทั่งผู้รับเหมาคุณไปรับปากท่านเจ้าของบ้านว่า สิบ ปี คุณอ่ะอีก สิบ ปีคุณจะต้องดูแลเขานะจริงๆนะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ข้อมูลนะครับตัดสินใจให้ดีนะครับอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะโอเค ทีนี้ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้พาดูงานไปสุดท้ายก็มาให้ความรู้เป็นหลักคิดละกันเหมือนตอนที่ต้นคลิปได้เกริ่นเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก อยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด ไปแล้วครับสวัสดีครับ